Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number
ขบวนที่จะเข้าสถานี รถไฟอยุธยานะครับผม ขบวนรถด่วนนะขบวนที่
two.
เจ็ดสิบเอ็ด
Thank you.
นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานีนะฮะ ตอนนี้ก็เวลานะครับผม สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งนะครับผม สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว ก็ตามหลังขบวน สองศูนย์หนึ่ง มานะครับ ก็จะเข้าจอดในชั้นสองนะฮะ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี อยุธยา เป็นขบวนรถด่วน เลขที่ เจ็ดหนึ่ง ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี อุบลราชธานี ท่านที่ประสงค์จะเดินทาง
มาแล้วครับผม สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที รถด่วน เจ็ดหนึ่ง นะ เข้าจอดที่อยุธยานะครับ ตอนนี้ผ่านจุดตัดทางรถไฟรถสนามมาแล้วนะก็วันนี้บรรยากาศนะฮะ เช่นเคยเลยนะครับผม แดดเปรี้ยงเลยนะฮะ ช่วงใกล้ๆเที่ยง มาแล้วนะครับอ่า ก็จะเลี้ยวเข้าชานชาลาที่สองนะครับผม เพราะว่าตามหลัง สองศูนย์หนึ่ง ไม่นานเองนะฮะ เดี๋ยวจะมีแซงกันนะครับพ่วงมาสี่ตู้นะครับ
โปรดทราบ ที่นี่สถานี อยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train.
ขบวนนี้ ก็จะมีตู้ปรับ
The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again.
อากาศชั้นสองไปด้วยนะฮะ ขบวน เจ็ดหนึ่ง
Thank you.